อิคคิว พณิชพล สยบลักย่าเซนจากอินเดีย ทะลุรอบรองอินโดนีเซียมาสเตอร์ สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment ครับ สำหรับสถานการณ์ชายเดี่ยวในการแข่งขันแบดมินตันอินโดนีเซียมาสเตอร์ สองพันยี่สิบหก รอบ แปด คนสุดท้าย ต้องบอกว่าตีกันสนุกมากๆครับ โดยชายเดี่ยวหนึ่งเดียวจากไทยเราอย่างอิคคิว พณิชพล ธีรรัตน์สกุล ที่ในรอบ สิบหก คนสุดท้าย โชว์ฟอร์มเก่งล้มมือเก๋าของมาเลเซียอย่างลีซื่อเจียมาได้แบบลุ้นระทึก สองต่อหนึ่ง เกม วันนี้ในรอบ แปด คนสุดท้าย ต้องมาเจอกับนัก badminton จอมอึดอีกหนึ่งคนจากอินเดีย อย่างลักย่าเซน มือวางอันดับ เจ็ด ของรายการ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนัก badminton ที่มีดีที่ความเร็วในเกมบุกครับ เกมแรกเปิดมาก็ใส่กันตุ๊บตับเลยครับ โดยลักย่าเซนปิดครึ่งเกมแรกไปก่อน แต่ในครึ่งเกมหลัง ต้องบอกว่าพณิชพลกล้าเล่นมากขึ้นครับ ใส่มาใส่กลับเลยครับ กลับมาทำแต้มเบียดชนะไปได้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด เกมที่ สอง ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ลุ้นระทึกกันอีกแล้วครับ รูปเกมคล้ายกับเกมแรกครับ เร็วแรงทั้งคู่ แต่การเล่นเกมไวแบบนี้ก็ต้องเสี่ยงกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งก็เป็นทางลักย่าเซนที่เริ่มเสียเอง แต่แต้มก็เบียดกันไปจนต้องเล่นดิวส์ครับแหม่แต้มดิวส์เป็นอะไรที่ลุ้นระทึกจริง ๆ ครับ ซึ่งในท้ายที่สุด พณิชพลจัดให้ครับ ฟาด สอง แต้มรวดปิดแมตช์เอาชนะลักย่าเซนของอินเดียไป สองต่อศูนย์ เกม ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับโลเคียนยิว มือวางอันดับ หก จากสิงคโปร์ ที่สัปดาห์ก่อน ปราบวิว กุลวุฒิมือหนึ่งของไทยเราไป ในรายการอินเดียโอเพ่น สองพันยี่สิบหก ก็ต้องมาดูกันครับว่าอิคคิว พณิชพล จะล้างตาให้ได้หรือเปล่าครับแหม่ต้องเป็นแมตช์ที่สนุกอีกหนึ่งแมตช์อย่างแน่นอนครับ ก็มาลุ้นมาเชียร์ชายเดี่ยวคนเดียวจากประเทศไทยกันครับสำหรับคอมเมนต์แฟน badminton ในคลิปนี้ ก็มีทั้งอินเดีย มาเลเซีย และอินโดนีเซียเลยนะครับ ซึ่งคอมเมนต์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกัน ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์แฟน badminton จากอินเดียกันก่อนเลยครับ คอมเมนต์แรกถึงขั้นสงสัยครับ โดยเขาคอมเมนต์ว่า เด็กไทยคนนี้มาจากไหนกัน ฉันดูเขาเล่นวันนี้แล้วรู้สึกว่าความเร็วของเขาเหนือกว่าลักย่าไปอีกขั้น โดยเฉพาะลูกตบที่คมมาก เกมรับที่เคยเป็นจุดเด่นของลักย่ายังเอาไม่อยู่ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ คอมเมนต์แบบบ่นๆว่าทำไมไม่เปลี่ยนสไตล์การเล่นบ้าง พอโดนกดดันกลับด้วยลูกตบ ก็ทำได้แค่เคาะคืนไปมาจนโดนฆ่าในที่สุด คอมเมนต์คนต่อมาครับ บอกว่าการแพ้ในรอบ แปด คนสุดท้ายมันน่าเสียดาย แต่ต้องยอมรับความผิดพลาดที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้ ลักย่าพยายามเต็มที่แล้ว แต่เด็กไทยคนนี้เก่งเกินไปในวันนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาคอมเมนต์ว่า เกมที่ สอง มันบีบหัวใจมาก ฉันลุ้นให้ลักย่าลากไปเกม สาม ให้ได้ แต่พณิชพลปิดประตูตายใส่เราด้วยลูกตบสุดท้ายนั่น คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ บอกว่า เราแพ้ให้กับความเร็วและความสด พณิชพลเล่นเหมือนไม่มีอะไรจะเสีย ความกดดันจึงไปตกที่ลักย่าทั้งหมด นี่ก็เป็นข้อได้เปรียบอย่างเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับนักกีฬาดาวรุ่ง เมื่อเจอกับมือท็อปๆถ้ากล้าเล่นแล้วเล่นดี โมเมนตัมของเกมและทุกอย่าง มันจะทำให้มีความมั่นใจแบบว่า เราก็สู้ได้นี่หว่า อะไรประมาณนี้ครับ และคอมเมนต์แฟนแบดอินเดียคนสุดท้ายครับ เขาบอกว่า หวังว่าลักย่าจะกลับมาล้างตาให้ได้ในรายการต่อไป แต่วันนี้ต้องยกนิ้วให้พณิชพลจริง ๆ ชนะ สอง เกมรวดมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มาต่อกันที่คอมเมนต์แฟนแบดเพื่อนบ้านอาเซียนอย่างมาเลเซียและอินโดนีเซียกันบ้างครับ คอมเมนต์แรกจากมาเลเซียครับ เขาบอกว่า ตอนชนะลีซื่อเจีย ฉันยังคิดว่าฟลุกอยู่เลย แต่วันนี้พอเห็นเขาชนะลักย่าเซนสองเกมรวด ต้องยอมรับเลยว่าเด็กไทยคนนี้คือมีของจริง ๆ สปีดลูกตบเขาน่ากลัวมาก คอมเมนต์ต่อมาจากมาเลเซียเหมือนกันครับ คอมเมนต์ว่า นักกีฬาไทยคนนี้ทำให้ผมนึกถึงกุลวุฒิเวอร์ชั่นที่ดุดันกว่าแหม่ต้องบอกว่าพณิชพลก็เป็นนักแบดที่ตบหนักเอาเรื่องเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับจากมาเลเซียอีกหนึ่งคอมเมนต์ครับ เขาบอกว่าพณิชพลเล่นเหมือนไม่มีความกลัวใด ๆ เลย สิ่งนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ อารมณ์แบบไม่มีอะไรจะเสีย ใส่เต็มดีกว่ามานั่งเสียดายในตอนจบ คอมเมนต์ต่อมาจากอินโดนีเซียครับ บอกว่าดูพณิชพลแล้วนึกถึงกินติงตอนท็อปฟอร์มเลย ความเร็วในการเข้าหาลูกเร็วมากๆ หวังว่าเขาจะมีแมตช์ที่ดีต่อไปอีกแหม่ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ <laughs> และคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้จากอินโดนีเซียครับ คอมเมนต์ว่า ฉันชอบพลังของเด็กไทยคนนี้จริง ๆ ความกล้าหาญของเขามันบ้ามาก ฉันชอบสไตล์การเล่นแบบนี้ในชายเดี่ยวจริง ๆ มันไม่น่าเบื่ออย่างแน่นอน นี่ก็เป็นคอมเมนต์แฟน badminton จากทั้งอินเดีย มาเลเซีย และอินโดนีเซียเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาฝากเพื่อนๆกันในคลิปนี้ ฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ